ก็วันนี้นะครับ LYKN มาร่วมกิจกรรมโออิชิชากุซ่า X กับ Original Greyhound นะครับผมซึ่งเป็นอีเวนต์แรกเลยนะครับ ในปีนี้นะครับ ที่ LYKN ได้ออกพร้อมกัน 5 คนนะครับ
เย
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับผม
้
แฟนๆให้การต้อนรับเยอะเลยวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะ
ใช่
ก็เรียกได้ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่แฟนๆเราจริงๆหรอกครับแต่ขอบคุณทุกเสียงเชียร์แล้วกันที่วันนี้มีให้กับ LYKN นะครับเพราะเราแบบว่า ดีใจสุดๆเลยแล้วก็ energy แบบเรียกว่าอะไรอะไฮสุดๆเลยครับผม
อืม
อย่างวันนี้เปิดตัวหลายคอลเลคชันเลยชื่นชอบคอลเลคชันไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เอาจริงๆไม่ต้องไปไกลเลยครับผมแค่ตัวนี้ก็เอาจริงสวยแล้ว
ก็สวยมากแล้ว
กับตัวนี้นี่สุดยอดเลย
สวยเลย ตัวนี้ก็สวยครับผม
เพราะเขา match กับ
ใช่
match กับอะไรครับ match กับอะไรครับ
match กับ
เลมอน
เลมอน
อ่า
หรือว่าจะ match กับองุ่นเคียวโฮ
อ่า
ใช่
ก็ดูดีไปหมดเลยครับ
<laughs>
ด้วยกันที่แบบว่าเราช่วงนี้งานเยอะด้วยเนาะมีตัวช่วยอะไรที่ทำให้แบบว่าเรา มีแรง
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
โอ้โห ได้เวลาแล้วบอกเลยว่า
อาจจะเป็นเกี่ยวกับการพักผ่อนการหา inspiration หรืออะไรดีๆ
อ่า
มาเติมให้เราชีวิตกระชุ่มกระชวยมากขึ้น
ใช
แบบซ่าๆไหม
่
แต่จะเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรครับพี่ฮง
นี่ไง
นี่ไง
วันนี้มีกี่รสชาตินะมีสองรสชาติ
วันนี้มีสองรสชาตินะครับ
จะมีสองรสชาตินะครับ อย่างตัวที่พี่ฮงถืออยู่ก็จะเป็นตัวองุ่นเคียวโฮนั่นเอง
และส่วนตัวนี้ครับ ฝากใส่ CG หน่อยนะครับผมตอนนี้ก็เลมอนโซดาครับ
<laughs>
ได้ชิมทั้งสองรสชาติแล้วใช่ไหมฮะ
ฮันนี่เลมอน
เรียบร้อยครับผม
ชื่นอกชื่นใจไหมฮะ
นี่แหละครับก่อนมาแสดงก็สักกรึบสักกรึบครับ
มากมาก
ก็มีแรงเต้นให้แฟนๆนะวันนี้
เดี๋ยวหลังเต้นเสร็จก็จะมีฮะ ใช่
ใช่
ก็เลยไม่เหนื่อยเลย
ครับผม
อ่ะอีกอันนี้อันนึงขอเพิ่มอีกอันหนึงอีกรสชาติหนึ่ง เพิ่มสีหน่อยเพิ่มสีหน่อย อีกรสชาติ
ฮันนี่เลมอน
เอาหน่อยนะครับครั้งที่เมื่อกี้นะครับหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยหมดแล้วครบแล้วค่ะ
ครับ หรือว่าจะเป็นเลมอนโซดาเองก็เหมือนกันครับ
ฮันนี่เลมอน เอาไหม
ฮันนี่ฮันนี่
เรียบร้อยหมดแล้ว
นะครับหรือว่าจะเป็นตัว honey lemon นะครับวันนี้ก็อร่อยสดชื่นเหมือนกันครับ
พอน้องเสียเชื่อ ฝากกิจกรรมหน่อยค่ะ
พิยาบา
ฝากความอร่อยหน่อย
ฝากความอร่อยฝากความอร่อย
ฝากความอร่อย
ฝากติดตามหน่อยฝาก
อ๋อ
อ๋อ
ติดตามหน่อย
ครับก็จริงๆก็ฝากโอชิชากุซ่าด้วยครับ แล้วก็เป็นOriginal Greyhound ด้วยครับ เป็นสิ่งที่พวกเราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วตอนช่วงรายการเราก็มีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าของ Original Greyhound ด้วยใช่ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไอเนี้ยคือด้วยความที่ไอนี้ออกมาก่อนแล้วก็อันนี้ก็ออกมาทีหลังใช่ไหมครับเราก็กินกันตามมาตลอดเวลาซ้อมเต้นเหนื่อยๆก็จะกินตลอดครับผมใช่
ใช่
ครับก็เพลงที่เราเตรียมมานะครับแน่นอนว่าต้องมีซิงเกิลของพวกเราอยู่แล้ว2ซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงอืมอืมนะครับแล้วก็แอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries นั่นเองครับส่วนตอนนี้เราก็พกเพลงพิเศษมาด้วยเพราะว่าเห็น่ว่าเป็นเพลงแทบจะเป็นแบบว่าประจำตัวของโออิชิชากุซ่าไปแล้ว
ใช ใช่ เพราะว่าตอน
ใช่ครับผม
กับพี่ๆเปเปอร์เพน
ชากุซ่า ออกแบรนด์ใหม่มาก็คือเป็นซ่ามีดีใช่ไหมก็จะมีพี่เปเปอร์เพนเนี่ยมา cover เพลงแรงโน้มถ่วงเอาไว้
ใช่
โอเคเดี๋ยวซับเหงื่อให้น้องก่อนก่อนจะเข้า gossip น้องไม่ไหวแล้วเอาเนื้อเอาที่ซับเหงื่อให้น้องหน่อยค่ะ พี่ยุ้ย
ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับ
ลูกเอาของวางก่อนลูก
มันไม่หยุดเลยครับ
ไหลไม่หยุดเลยฮะ ไหลไม่หยุด
ให้เหงื่อน้องไหลแบบ
มันไม่หยุดผมให้มันหยุดแล้วแต่มันไม่ฟังผม
ก๊อกเปิดแล้วปิดไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ
ปะ อ่ะสามต่อนะคะ
อ่ะต่อค่ะ
เอาด้วยกัน
อ่ะไปนะอะไรขึ้น
อันนี้เป็นอีเวนต์แรกของปีเลยใช่ไหมคะอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะอีเวนต์แรกของปีก็ แฟนๆมาให้การต้อนรับอย่างดีเลย
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่า อีเวนต์ล่าสุดนี่คือจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหน
เข้าดาวปลายปี
ใช่ก็ก่อนที่จะหยุดปีใหม่ไปครับผมใช่ก็บอกได้เลยว่าคิดถึงพี่ๆทุกคนมากแต่ที่คิดถึงไม่แพ้กันเลยคือไลคิวครับ
มาเยอะเป็นพิเศษแล้วนะวันนี้รู้สึก
แฟนคลับมาเยอะเป็นพิเศษ
ผมรู้สึกเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยเราแบ่งกันหลายชั้น
อ๋อใช่
บวกกับไม่ได้เจอกันนานครับผม
แต่บนเวทีก็บอกว่า LYKN ทำกับการห้างแตกเลยนะ
ห้างแตก
โอ้โหห้างแตกเลยครับ
ห้างแตกไหมครับทุกคน
เป็นไงให้ความรู้สึกของพวกเราจากวันนั้นจนถึงวันนี้
รู้สึกไงบ้าง
แรกที่รวมมาเป็น LYKN นะ
ก็จริงๆ เหมือนเราเติบโตได้เร็วมากๆเพราะพี่และยูเลยครับก็จริงๆ ทุกครั้งที่เราไปออกอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ ก็จะมีมาคอยมาตลอดครับผมก็ขอบคุณมากๆทั้งที่ เราก็มีโชว์มากหรือน้อยอะไรก็หรือว่าพูดมาพูดเฉยๆหรือมาร่วมงานเฉยๆก็จะมาตลอดครับก็ขอบคุณมาก
วันนี้คนมาเยอะขนาดนี้การเตรียมโชว์เราก็จัดเต็ม
ๆใช่ครับ
เตรียมตัวกันนานนะครับ
จริงๆนานมากครับสำหรับอีเวนต์นี้เพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกของปีด้วยแล้วก็นอกจากเพลง2ซิงเกิลที่เราซ้อมมาอยู่แล้วก็จะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแรงโน้มถ่วงนะครับที่เลโก้พูดไปนะครับเป็นเพลงของโออิชิชาคุซ่าอยู่แล้ว
วันนี้โชว์เพลงใหม่ไปด้วยเนาะ
ใช่
อย่างปีนี้มีแบบมี plan มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ก็สำหรับพวกเรานะครับอย่างแรงโน้มถ่วงเองก็อยากให้เรียกว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือน cover single นะครับใช่เป็นแบบเวอร์ชันของพวกเรา ก็หวังว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเพลงที่เป็นเพลงของพวกเราให้ทุกคนได้ฟังกันเลย
เมื่อกี้เผลอหลุดบนเวทีจะฝึกซ้อมอะไรกันอยู่
ก็ยังดีครับที่ยังไม่หลุดบอกได้เลย ยังดีครับยังไม่หลุด
แสดงว่าเป็นพิเศษมากๆเลยใช่ไหมครับ
ก็ เรียกได้ว่าทั้งปีนี้คุณจะเห็นความพิเศษของ LYKN ทุกๆอย่างเลยครับผมหลายๆหลายบทบาทแล้วก็หลายๆเรียกว่าอะไรอ่ะ กิจกรรมที่จะได้เห็นกันก็ฝากเราติดตาม
พวกเราตื่นเต้นกับการเดินทางในปีนี้ไหมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับพวกเราบ้าง
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า ผู้ใหญ่ เขาได้แบบเล่าแผนว่าปีนี้จะทำอะไรบ้าง ซึ่ง ใหญ่มาก
ซึ่งเราไม่เคยทำด้วยเราไม่เคยทำด้วย
ไม่เคยทำด้วยก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามครับผมแล้วก็ เซอร์ไพรส์กับพวกเราว่าแต่ละครั้งที่ประกาศว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน challenge พวกเรายังไงบ้างไอ้ที่เราจะเจอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าพอระยะเวลามันผ่านไปอะครับเราก็ไม่สามารถใช้คำว่าวงน้องใหม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีวงน้องใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมสิ่งที่เราจะทำได้นั่นก็คือแบบว่าพัฒนาตัวเองเรื่อยๆคอยแบบว่า ศึกษาทั้งในเรื่องของการในวงการบันเทิงเองหรือว่าการที่แบบว่าคอยมอบผลงานคอยมอบกิจกรรมต่างๆ ให้กับคนที่รักเราคนที่คอยติดตามเรามาตลอด
หลังเดบิวต์ passion เรามันเปลี่ยนไหมหรือว่าเพิ่มขึ้นยังไงบ้างในการเป็น T-Pop เป็นไอดอล
จริงๆ หลังเดบิวต์พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากกว่าเดิมเลยนะครับเพราะรู้สึกว่า วงแต่ละวงก็เก่งกันแบบ คนละหลายด้านเลยครับพวกเราก็ต้องมีจุดเด่นของพวกเราด้วยก็เลยตั้งใจฝึกฝน skill ของพวกเราแล้วก็จะพัฒนาต่อไป
โฟกัสในการทำงานมันเปลี่ยนไหม
อะไรนะฮะ
โฟกัสในการทำงานมันเปลี่ยนไหมพอเราเดบิวต์แล้วได้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงการโฟกัสในการทำงานใช่ไหมครับจริงๆมันก็ ไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันจะโฟกัสมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับเพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ลองแบบใหม่เพียบเลยฮะ
มันจริงจังมากขึ้นถึงขั้นเป็นสายอาชีพแล้วเลยไหมตอนเนี้ยสำหรับ
โอ้จริงๆตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นอาชีพได้แล้วนะฮะ
เรียกว่าอาชีพเลยใช่ใช่เพราะว่าเราก็รักตรงนี้ด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่
เราก็บางคนก็มาจากการเต้นการร้องแล้วก็มารวมกันจนกลายเป็น LYKN เนี่ยนะครับ
มีกำลังใจจากแฟนคลับตรงไหนทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้โห ได้ให้เราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อย่างวันนี้ที่มีอีเวนต์แรกของปีก็ทุกคนแบบเราก็อาจจะคิดว่าบางคนอาจจะยังไม่กลับจากแบบกลับจากพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า
เซอร์ไพรส์มากที่ทุกคนแบบมาเยอะมากแบบแทบจะเต็มทุกชั้นเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางโซเชียลออนไลน์ที่แบบให้กำลังใจพวกเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ
ด้วย ด้วยกันที่พวกเราเต็มที่ในทุกๆงานใน ทุกครั้งที่ไป ที่ผ่านมามีคนป่วยด้วยใช่ไหมมีคนไม่สบายด้วย
คุณเลี่ยมเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่
อ๋อครับก็
เออ
ก็ปีใหม่แล้วครับก็ไปเที่ยวกับครอบครัวครับแล้วก็ ไปกินหอยนางรมมา
อ่า
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
ไม่ก็ตอนแรกก็จริงๆจองตั๋วกลับแล้วครับว่าโอเคเราจะไปละแต่อยู่ดีก็ท้องเสีย
อ่า
แบบเจ็บท้องก็เลยต้อง
เป็นอาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสียเฉยๆวิลเลียม
admit เข้าโรงพยาบาล อะไรนะครับ
อาหารเป็นพิษหรือว่าอะไร
อาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสียเฉย
เป็นอาหารเป็นพิษแล้วก็5 ชั่วโมงต่อมาเป็นโรคกระเพาะต่อมาเลยครับเพราะผมเป็นโรคกระเพาะด้วยซึ่งมันบวกกันเลยก็เลย มัน catch up ไม่ได้จริงๆตอนนั้น
อันนี้มั่นใจเลยใช่ไหมว่าเป็นเพราะหอยนางรมมื้อนั้น
อืม
มั่นใจเลยไหมว่าอาหารมื้อนั้น
มี มีหอยนางรมแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วย
อ๋ออันนี้ต้อง
อ๋อ
กินเยอะมาก
งดของดองเลยไหม
รวมกันไปเลยรับจบ
หลายอย่างหลายอย่าง
ได้ของดีของดี
ต้องงดเลยไหมครับของดิบ
เข็ดไหมเนี่ย
ต้องงดเลยครับผมงดนมกันเลยเข็ดเลยเข็ดเลยเข็ดไหมเออเราชอบหอยนางรมอะเนาะเราก็
เข็ด
ไม่เข็ดเนาะ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างตอนเอ็มไม่อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างกำลังใจมาจากแฟนคลับล้นหลามไหมฮะ
มีครับก็พอทางค่ายแจ้งว่าผมเป็นอะไรอยู่ตรงไหนก็มี feedback มาตลอดครับผมทาง X หรือว่าmention story มา IG ก็ได้ดูตลอดครับผมใช่ขอบคุณมากๆครับ
กลัวการกระทบกับงานไหมตอนนั้นตอนที่เราป่วยเราเป็นนิด
กลัวกลัวมากครับเพราะว่าด้วยผมเป็นวงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติผมไม่สบายคนหนึงเนี่ยแปลว่าอีกสี่คนเนี่ยก็จะกระทบด้วยอะไรเงี้ยก็พยายาม save ตัวเองมากที่สุดพยายาม protect ตัวเองมากที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเจออะไรบ้างก็เลย พี่แพ้เลยว่าเราจะไม่กินตรงนี้นะเราจะแบบเตรียมตัวไว้ยังไง
เพื่อนๆในวงให้กำลังใจมากน้อยขนาดไหน
ก็ผมก็มีพี่ตุ้ยครับทักมาว่าไปกินนี่กันไหมซึ่งผมอยู่โรงพยาบาลพอดีผมก็ถ่ายรูปไปถ่ายรูปใส่น้ำเกลือพอดี
แล้วชูสองนิ้วมา
ก็คือตอนนี้มาเอาเลยแล้วก็มีก็ส่งกำลังใจมาตลอดครับผมก็ถามว่าหายหรือยังดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ตลอด
ตอนนี้อาการหายดีแล้ววันนี้หาย
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกสัก 10%
แต่วันนี้เราก็เต็มที่บนเวทีมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกกับวงด้วยก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ
ได้ครับ
คนอื่นกลัวป่วยไหมครับ
คนอื่นเหรอครับ
กลัวไหมกลัวจะป่วยบ้างไหม
ก็
กังวลไหม
แอบหวั่นๆครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยนะฮะ ต้องใส่แมสกันด้วยนะครับทุกคน
โอเค
ปีนี้ได้ลุ้นคอนเสิร์ตใหญ่ไหม
ลองลุ้นดู
ไอสิ่งที่ไม่เคยทำมาหรือเปล่านะเมื่อกี้ที่แยมมา
ไปแอบลุ้นแอบลุ้น
ถ้าบอกก็ไม่ลุ้นนะสิ
แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ก็จะปีไหนแล้วล่ะ
เอ้ย
ก็ปีหน้าไง
ปีหน้า
แต่ก็เราติดตามครับเวลาผ่านไปไวมากทุกคนเชื่อเถอะก็แบบก็ตอนนี้ก็ถ้าให้แนะนำก็เก็บเงินไว้ก่อนนะครับผมทีละเล็กทีละน้อย จะได้มีตังค์ตอนที่เราปล่อยบัตรคอนเย้
บอกเลยบอกชวนแฟนคลับดีกว่าปีนี้จะได้เจอกับ LYKN สนุกสนานแน่นอน
ก็บอกได้เลยนะครับว่าปีนี้นะครับ LYKN ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอะไร
เตรียมเงิน
เตรียมเงินเตรียมทุกอย่าง
เตรียมสุขภาพ
สุขภาพเตรียมทุกอย่างเลยนะครับผมมาเจอกับ LYKN ได้ทุกอีเวนต์เลยนะครับผมและเร็วๆนี้ ไม่มีอะไรครับ ต้องรอดูครับ
แล้ว LYKN จะหยุดหล่อไหมครับจะเพิ่มความหล่อขึ้นมา
ก็
ผมว่ามัน
พูดแล้วก็
ต้องตอบยังไงครับ
ต้องตอบยังไงดี
มันเป็น
เราโตขึ้นเราโตขึ้น
ขอบคุณครับ insert หน่อยเด็กๆ